สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารับคำท้านะคะ จากคนนี่เลยนะคะก็จะ ไม่รู้นะคะว่าเขามี channel หรือเปล่านะคะ แต่เขาชื่อที่เขามาคอมเมนต์นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ เขานะคะได้ทำมาเป็นสิบอันดับนะคะสกุชชี่ที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สิบกันเลยค่ะ อันดับที่สิบนะคะ ก็จะเป็น นี่เลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ
ออกไปทางซ้าย ไหลต่อเอาครับธีรพัฒน์เปิดเข้ามา โอ้โห จังหวะนี้สวยนะครับ ว่าญี่ปุ่น รับ ได้แน่นเหมือนเดิม
แล้วก็นะคะในเรื่องบอกนะคะสำหรับคนที่อยากถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ ให้ถามมาในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ แล้วก็ใครที่จะท้าคำท้านะคะ ให้ถามมาในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวเนยจะมาอ่านนะคะ แล้วเนยก็จะทำเฉพาะคนที่ท้าแล้วก็คนที่ถามมาเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ ถ้าไปท้าคลิปอื่นนะคะ แล้วก็
เจ็ดปีแรก
ถามคลิปอื่นนะคะเนยจะไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบนะคะ เพราะว่าเนยบอกแล้วนะคะว่าให้มาท้าในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเนยจะ ทำวิดีโอบอกว่าให้ท้าให้ถามอีกเนาะ โอเคนะคะ อันดับที่สิบนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย อันดับที่เก้านะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ถ้ามีสารก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อเรากำลังดูบอลอยู่นะคะ
ครับ ระบบนะครับทางด้านนี้ ไม่ ไม่ถึงครับระบบ อยู่ไปครั้งครับธีรพัฒน์
ต่อมานะคะ อันดับที่แปดนะคะ ก็จะเป็น แตงโม
ขึ้นทางขวา ทางได้ยินครับอีกเดินขึ้นมา กลับไปครับโยเกะ
ต่อมาอันดับที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเกมครับ
ในโอกาส กี
อันดับที่หกนะคะ ก็จะเป็น นี่เลยนะคะ เป็นปอมๆนะคะ อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็นซาลาเปาค่ะ อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นแพนด้า ชอบมากๆเลย อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็น นี่เลยนะคะ เป็นอาโทสคุมะนะคะ คือแท็กมันม้วนนะคะ อันดับที่สองนะคะ ก็จะเป็น ฮิโรโทรินะคะ อันดับที่สองกับอันดับที่หนึ่งเนี่ยเนยชอบเท่ากันเลยนะ แต่อาจจะชอบชิ้นนี้น้อยกว่าชิ้นนั้นนิดเดียวเองนะคะ
ใน ชนะทิพย์
สโลว์มากๆเลย
ครับ
อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น
หลัง
จัมโบ้มะม่วงนะคะ ถามว่าทำไมไม่แท้แล้วชอบ เพราะว่ามันใหญ่นะคะ แล้วก็สโลว์ละเอียดนึงมันเอาไว้นมนะแบบมันนิ่มนะมันใหญ่มากบีบเต็มมือมากเลยเห็นไหม ถึงจะไม่ได้สโลว์มากนะคะ แต่มันโอ้โหบีบเต็มมือมากอะ
จิ้มได้ครับจังหวะที่ต้องตัวบอลลอย หลอกไปกับโมริชิเกะ มังกรลูก
ก็สำหรับสิบอันดับที่ชอบนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ ซับสไครบ์ ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย